สวัสดี คุณสบายดีหรือเปล่า คืนนี้อากาศเย็นยะเยือก เหมาะกับฟังเรื่องผี เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเก่าแก่แห่งหนึ่ง โรงพยาบาลที่ว่ากันว่ามีคนตายมากกว่าคนหาย คุณเคยได้ยินเรื่องห้องพักผู้ป่วยหมายเลขเจ็ดหรือเปล่า ห้องนั้นน่ะ ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ เรื่องมันเริ่มจากคืนหนึ่ง ผมเข้าเวรดึก เดินตรวจตราความเรียบร้อยตามปกติ ทุกอย่างเงียบสงัด จนกระทั่งผมได้ยินเสียง เสียงโทรศัพท์ ดังมาจากห้องเจ็ด แต่คุณรู้ไหม ห้องนั้นไม่มีคนไข้ ไม่มีเครื่องโทรศัพท์ ว่างเปล่ามาเป็นเดือนแล้ว ผมขนลุกซู่ คิดในใจว่าคงหูฝาด แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ ดังจนน่ารำคาญ ผมตัดสินใจเดินไปดู ใกล้ถึงหน้าห้อง เสียงยิ่งชัดเจน เหมือนมีใครกำลังคุยโทรศัพท์ แต่คุยเบามาก ผมเปิดประตู สิ่งที่เห็นคือความมืดมิด และเสียง เสียงกระซิบ ฮัลโหล ใคร ช่วยด้วย เสียงนั้นแหบแห้ง ราวกับคนใกล้ตาย ผมรีบเปิดไฟ ห้องว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย นอกจากความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ผมรีบออกจากห้อง แต่เสียงโทรศัพท์ยังดังตามหลังมา ฉันยังไม่ตาย คืนนั้นทั้งคืน ผมไม่ได้นอน ได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์จากห้องเจ็ด จนกระทั่งรุ่งเช้า ผมได้ยินพยาบาลคนหนึ่ง คุยกันเรื่องคนไข้ที่ตายในห้องเจ็ดเมื่อหลายปีก่อน ตายอย่างทรมาน เพราะไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเขา คุณคิดว่าเสียงโทรศัพท์ที่ผมได้ยินเป็นเสียงของใคร และถ้าคืนนี้คุณได้ยินเสียงโทรศัพท์ดัง อย่ารับสายนะ เพราะคุณอาจได้คุยกับใครบางคนที่รอคอยความช่วยเหลือจากคุณ รอฟังเรื่องต่อไปของผมนะครับ รับรองว่าคุณจะนอนไม่หลับไปอีกนาน